อุ้ยดอกน้อยๆนี่กำลังพอดีพอดีแกงเลยอุ้ยสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า
เอ้าปาดเปื่อยคือปากแดงมื้อนี้น้องปากซีดแห้งพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> มาตามคำเรียกร้องพ่อแม่พี่น้องบ่เรียกร้องตู้ไข่ก็มาคือเก่าค่ะตู้ไข่มีเวลานี่
<laughs> ก็บอกแล้วว่าถ้ามีเวลาสิมาจัดให้กันพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เห็นบ่พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ
พุ่นน่ะ โอ้
ยเฮ็ด้เต็มขอนอยู่พุ่นน่ะ
ย หมู่เจ้าเบิ่งหมู่เจ้าเบิ่งพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
พุ่นน่ะซาบลาบอยู่พุ่นน่ะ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 
พุ่ นพุ่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ซูมในจักหน่อยเด้อให้ซูม
เฮ้ย จะโคตรคักหลาย ซุ่มจ้าซุ่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ซูมแล้วก็สิถ่ายรูปงามๆพุ่นน่ะ
สุดยอดอีหลี
ปาดยายจอยเอ้ยพุ่นน่ะ
จะมันเพิ่นคักหลาย
ได้แล้วได้รูปงามๆแล้วโอ้ย
ว้ายเลิศเนาะน้องเอ้ย
เลิศคักเลิศคักก็ยังว่า
<laughs> ขอนี่ยายสิต่อยว่าซั่น
ต่อยเลยต่อยเลยจัดการ
เดี๋ยวจัดการกันเด้อ
จัดการเลยเอี้ยพุ่นน่ะพี่น้องให้เราจัดการไป
เฮ้ยจะมันข่อยคักหลาย
พ่อแม่พี่น้องว่าโอ้ยขึ้นหอดสองเอ้ยขึ้นหอดมันเรื่องของเรื่องมันบ่ได้มีเวลาว่างตรงกันซื่อๆมื้อนี้แดดดีเลยจัดเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า
บ่ อ้าวเจ้าคือออกยาก
มันคือบ่ละเอียดมันแข็งเด้
แม่นบ่
ลองเอาทางไต่ๆเพิ่นก่อนดูมันแซมเปิลเออนั่นน่ะ ว้ายเลิศคักเนาะ
เพิ่นก็สิว่าเอาข้างล่างก่อนก็ได้ดอกนางเอ้ยจะแม่นเจ้าอยากได้อันเทิงๆก่อนหลาย
เออ
น่ะ
พุ่นน่ะโอ้ยก็บ่ยากไงละเอียด
บ่ พุ่นน่ะโอ้ย
พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวๆอันให้เบิ่งดอกเห็ดที่เพิ่นต่อยลงมาเด้อ
พุ่นน่ะ
เดี๋ยวค่อยเบิ่งเทิงๆใหม่
พุ่นน่ะเออ นั่น หาพลังงานก็ได้ตัวนี้ดอกน้อยๆ
แม่นแม่น
พุ่นน่ะเอ้ย
พุ่นน่ะเดี๋ยวเด้อพ่อพี่น้อง เอื้อยก็ต่อยไปน้องก็สิเก็บไปใส่ละกะตาเอื้อย
เก็บไปเลยเก็บไปเลยเนาะ
พุ่นน่ะว้าย
ตายอย่างเทิงๆขอน
เก็บเลยเพราะว่าหยังพ่อแม่พี่น้องจ๋า เราสิอันนี้ เราสิเหยียบเราสิเหยียบไปเอากระตาก่อนไปเอากระตาก่อนไปเอากระตาก่อนเด้อ
เหยียบมันแล้ว ผู้ต่อยก็ต่อยบ่ได้เห็นนำได้ต่อยอย่างเดียวได้น้อง
แม่นแม่นแม่นไปเอากระตาก่อน
แกคือสิแซ่บคักนะเฮ็ดอ่อน
โอ้ยไปแกงหน่อยเด้อไปแกงมากินหน่อยเด้อ
ว่าก็สิแกงค่ะ
แกงมากินหน่อยนะจ๊ะ
ไปก็สิไปจัดเลยแหล้วนะอู้สะอ่อน
จัดเลยจัดเลยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
อุ้ย
พุ่นน่ะพุ่นน่ะเสียง ฟังแต่เสียงพุ่นน่ะเฮ้ย
โอ้ย ที่มันแบบ
สาบลาบอยู่เนาะ อุ้ยสุดยอดอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า
โอ้เขาลืมบอกไอ้หัวยองเขารถแมคโครมา เขาลืมนัดไอ้หัวยองมา
<laughs> ไอ้หัวย้องว่าสิบ่เข้าบ้านมื้อนี้ว่าซั่น
โอ้
ลูกเป็นโควิดบ่เข้าบ้านเด้อว่าซั่น <laughs> ฉันเลยว่าถ้าสิไปไสล่ะไปคาสิโนว่าซั่นเพิ่นเว้าหยอก
วัด
ไปแต่อยากหัวค่ะ เลยว่าโอ้
เป็นพวกที่เขาก็อยู่แต่เขาแต่เขาไม่ได้อยู่แต่เขา
ไหวนางว่าเป็นให้มันแล้วๆไปซะเบิดบ้านนั่นแหละว่าซั่นก็เลยว่าโอ้ยบ่แม่นว่าแม่บ่อยากเป็นแม่บ่เป็นจักเทื่อเว้าเล่นซื่อๆดอกพี่น้องจ๋า มันแล้วแต่คันมันสิเป็นมันก็เป็นล่ะเนาะ
แม่
เออ ก็ถ้าเบิ่งกันแต่เฮาก็ระวังตัวอยู่ บ่แม่นบ่ระวัง อุ้ย ว้าย
โอ้ยทำไมผักฟีนผักลายสวยเลย
ฟินบ่ค่ะ
จะเป็นใหญ่ฟีนผักลายผมโอ้
จ้ะ
ย
เอื้อยก็ต่อยน้องก็เก็บ
เห็ดตัวถ้าใหญ่ก้าวขานี่ก็เหยียบแต่ผู้เพผู้เพ
จังว่าย่านแล้วเหยียบเห็ดนี่ล่ะเรื่องของเรื่อง
เขาเลยก็กินเสียดายเห็ดพ่อแม่พี่น้อง ถ้าตอนเราตกลงมานี่ก็บ่แห้งเลยเด้อเห็ดเขาละคักเขา
แม่น พุ่นน่ะ อ๋อทำมาต่อยถึกเวลาค่ะเพราะว่า
โอ้ย
เราเริ่มเหี่ยวแล้ว เนาะ
แม่นอยู่เพราะมันขาดน้ำ
เนี่ย มันขาดน้ำ เนี่ยเริ่มเหี่ยวแล้วเอื้อยเนาะ
โอ้
แนม
ย
เทิงๆเฮาบ่เห็นว่าเราเป็นจั่งใด เพีย หวายผิดช่อใหญ่ ช่อใหญ่ช่อโต เพีย เพีย
เด้อพ่อแม่พี่น้องพาผมจะมาต่อยเห็ดใส่ข่อย
มาต่อยซอยคุณเอนจอยนะจ๊ะ บ่แม่นว่าอัน เฮ็ด สูงๆให้เอื้อยมาเอาบ่แม่นเด้อพี่น้อง
แม่มันบ่ได้ว่างมา
มันบ่ได้ว่าง อันที่
น้องเอิ้นอยู่ว่าซั่น
เป็นขอน <laughs> ที่นอนๆอยู่ก็ให้มาเอาแล้วพังบ่ได้มาเอาพ่อแม่พี่น้อง
มันบ่ได้มาเอา เอิ้นเอาต้อง
หมดเลย
บ่แม่นบ่แม่พี่น้อง น้องข่อยบ่มีนิสัยจังซั่นจักเที่ย น้องข่อยได้โทษทีว่าซั่นอยากให้ยายได้เฮ็ดงามๆ เออหังบ่ว่างพ่อแม่พี่น้อง
เอื้อยบ่ว่างเอื้อยบ่ว่างจ้า
ใจทิศใหญ่ลงมาอยู่รอบเสานี่พ่อจะหนีพ่อผัวตาย
พุ่นน่ะเบิ่งสภาพคนต่อยพ่อพี่น้อง เกิดมาเตี้ยจังซี่นะเอื้อยเนาะพุ่นน่ะ
โอ้ย
เฮ็ดอยู่สูงๆพุ่นน่ะแม่นงามคักเด้อพี่น้องแดดก็เป็นใจดีข้างนอกแจ้งจางปางเอื้อยเอ้ย
แม่
บ่มีคำว่ามืดเลย สูงๆนั่นแหละ เฮ็ดจั่งใด
มันสิมีใหม่อีกอยู่เนาะ
มีอยู่แม่นบ่โอ้ยคือเลิศแท้เอื้อยข่อย
มี เฮ้ยข้อยสิย่างรอบป่าหามาเบิ่งอยู่เลย
หวายเอื้อยข่อยเลิศแฮง
แต่ข้อยเป็นกรมป่าไม้เด้อ
<laughs>
ค่ะค่ะค่ะ
เลิศแฮงเอื้อยพุ่นน่ะ พี่น้องจ้า เอาให้เราต่อยไปเดี๋ยวเราเก็บกันต่อ
เก็บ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 
ให้เบิ่งเราจักหน่อย เราเบิ่งเราเก็บต่อ
เดี๋ยวที่นี่มาต่อยอันต่ำๆ
ไป นั่นน่ะเห็นบ่นั่นดอกน้อยๆเพิ่นน่ะ
นี่ว่าสักหลักนี่คำเดียวเขาสิเก็บไปแกงมันหมดมื้อนี้
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะนั่นน่ะอีกนั่นอีก
นี่แล้วก็สิคืนมันลงมาหมด
เถื่อนเอารถนั่นน่ะเอาหมดเลย <laughs> เนี่ยพี่น้อง โอ้ยคูโขบโขบ ดีค่ะต่อยง่ายใครอยู่เนาะแพทย์ทางญาติแล้วแข็ง มันจุกเจียต่อยง่ายพ่อพี่น้องเอ้ยใครอยู่
ต่อยต่อยใส่หัวคนเก็บเห็ด
เห็ดหล่นใส่หัวปกเปกปกเปกพี่น้องเอ้ยหายกว่าบักเห็บ <laughs> พูนน่ะพูนน่ะพูนน่ะเพิ่นหล่นพูนน่ะพูนน่ะพูนน่ะ
หัวโตมาตีนี่น้อง
พูนน่ะเฮ้ย จัดจานเลยใหญ่เอาให้หมดเลย รุ่นนี้แหละกำลังแกงแซ่บ
อืม
พูนน่ะ เฮ้ย เห็ดลงปอกแปกปอกแปก
โอ้ย
โอ้ยหล่นพี่น้องบ่ได้เว้าเล่นเด้มันหล่นคักอีหลีพุ่นน่ะมันหล่นปอกแป๊กปอกแป๊กพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะแล้วต่อยแม่น เอา ต่อยลงมาโหลดเดี๋ยวสิเก็บเองเดี๋ยวสินำเก็บ
เออจะมันเกิดสูงเกิดเฮ็ดใส่คนขาสั่นนั่นละ
แม่นจังว่า
ต้มยำใส่ ทำเกียงเลือดอีเลียดอก
เลือด เดี๋ยวน้องสิเฮ็ดแหนมอยู่แฟนคลับขอมา เดี๋ยวสิได้เฮ็ดแหนมไปให้เฮากินนำละเพราะบ่ทันได้เฮ็ดอยู่ปีนี้แหม เรื่องของเรื่อง ปกติเนี่ยต้องแหนมเห็ดนางรมเลย ปีนี้สวยส่งงา
หน่อยนี่ไหนเก็บมันมาจะน้องเด้อ
เก็บจ้าเก็บเก็บหมดเลยค่ะ
ไปเปลี่ยนอันใหม่เนี่ยมา
ไปไปไป
มีสองก๊อกสาม
มาซอยกันเก็บต้นนี้ก่อนเป็นหยัง
โอเคโอเค
เก็บแล้วก็ค่อยไปเอาก๊อกนั่นเอา
มีหลายก๊อก
มีหลายก๊อกเลยพี่น้องจ้า <laughs> เออเก็บ แล้วค่อยไปหาใหม่มาเพราะว่าต้นล็อกนั่นมันต้องเอาอีกก๊อกหนึ่ง มันสูง เรื่องของเรื่อง
แม่พี่น้องเด้อ
พูดนะเบิ่งเบิ่งให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนว่ามันขี้ลายนะคะ
พอค่ะอ่อน
งามอ่อนเพียงแต่ว่าเราแห้งแล้วซื้อแล้วขาดน้ำ
แม่น
ย่อมใจเราต่อยง่ายเนาะขูโขบโขบลงไหม ใจง่ายแห้ง
เพิ่นจะเมียบ้านน้ำเฮาซั่นแหละ
อยากเมื่อรออยู่รอมาดามกันยังวะ
รอเอียดสวย
เออรอมาดามรอเอ่ยสวยมาเก็บ ก็เลยว่าเออรอไอ้หาเดี๋ยวสิมาเก็บ เดี๋ยวมาเก็บอีหลีจ้ะ
รออยู่นี่ล่ะเดี๋ยวพามาจัด
น่ารักที่สุดเลยดิ <laughs> เห็ดก็เป็นตาหักเลยพี่น้องจ้า
ดอกน้อยๆสุดยอดอีหลีเลย เสียงน้ำขุ่นๆนัวๆเลยน้อย
แมน
เห็นจ้อยน่ะมากินอันมากินผักกะแยงน้องสวยน่ะมากินชะอม
มากินชะอมกับเออแมนมาคนละแบบ แต่ว่ากินได้คือกัน
กินได้คือ
ใส่ผักขะแยงก็กินได้
ดีแล้วล่ะบ่แม่นว่ามักอย่างเดียวกินน้ำอย่างเดียวต้องกินหลายๆอย่างพ่อแม่พี่น้องจ้า
แต่ว่าหลานชายเจ้าน่ะมันบ่กิน มันบ่มัก
ใช่บ่มักผักกะแยง
ใช่บ่มัก
แต่ใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขวบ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 ตำรวจ
ยังว่า เปียเปีย
มาเด้อมาเก็บแมงกินนู่นพ่อแม่พี่น้อง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อเก็บแมงกินูนในใบไม้ พี่อีกเห็นบ่จ้ะ โอ้ยเลิศค่ะเกิดเลิศ เลิศมาก อุ้ย
เจ็บสิตกกระเด็นกระดอนไปใส่ตุกข่อยเห็นหมดละดอกเห็ดเลย
ว้าย
คุณดอกนึงว่ะ
คุณน่ะ
อย่าไปแบกกันต้นไม้ต้นนั้นมากัน
เอาไปไปไป เออ ปุ่นน่ะงามบ่พี่น้องจ๋า งามสุดยอดเลยนะคะ เห็นบ่ปุ่นน่ะ ความงามของเห็ดเนาะนี่ขนาดต่อยลงมาพันได้เบิดได้นี่ เบิ่งติล่ะ งามขนาดไหน สวยงามขนาด สวัสดีอย่างเป็นทางการพ่อแม่พี่น้องเมื่อกี้มาเนี่ยบ่ได้สวัสดีอันในกล่องเอื้อยสวยอย่างเป็นทางการข้าแต่ตื่นเต้น โดนๆนะมาเก็บนำกันเทื่อพ่อแม่พี่น้องจ๋าเก็บเห็ดแล้วหัวฟูหัวฟ่องปากก็บ่แดงเราจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋านี่ เบิ่งเห็ดที่เก็บให้เอื้อยได้เห็นบ่ เลิศบ่คะเลิศงามคักเนาะพ่อแม่พี่น้องหอมหอม สุดยอดอีหลีเนาะเอื้อยสวยแล้วกำลังไปหาไม้ที่ยาวกว่าเก่าพ่อแม่พี่น้องจ๋าต้องเอาไม้ที่ยาวกว่าเดิมว่าซั่นน่ะ บ่ได้กินเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามา เดี๋ยวพุ่นนะเรากำลังมาได้บ่คะ จ้าจ้า
อุ้ยน้อง
เอาโอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะฮับให้ได้เด้อเดี๋ยวเดี๋ยว ฮับให้ได้ฮับให้ได้ได้บ่ให้ฮับบ่
บอกว่านะครับปนแล้ว
เออแล้วเพิ่นพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเราเด้อ เอาฮับให้ได้นะพุ่นเด้อเพิ่น
มันยังเหรอครับ
กระโดดเอาเลยเจ๊
ครับดูไปถึงเรา
เอ้ยสวย <laughs> พี่น้องโดดมาถึงน้องๆว่าซั่น <laughs> เอาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องโอ้ยนั่นเราได้เสยเห็นบ่ นั่นนั่นเห็นบ่นี่
อย่านะ
อย่านะอย่านะว่าติ
อย่านะ
พุ่นน่ะเฮ้ย เห็ดงามๆนะคะ เอาเลย
เขาทาเนาะเกิดที่นี่คนเนาะ
แม่น พุ่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเก็บเอา บ่เป็นหยังเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวค่อยเก็บ
สั่ง ว้า สอง
เดี๋ยวค่อยเก็บ เออ
อืม
เลิศ พุ่นน่ะในหลืบในเหลบพุ่นน่ะแม่นเบิดเด้อพี่น้องที่แนมเห็นน่ะ
มันยังหน่อย
ต่อยลงมาก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บ
สวเขาในอันลืมไป
<laughs> ว้ายได้เสยว้ายมันน้อยโพดแต่อยากหัว
มันอยู่ในเรือ
<laughs>
มันก็อยู่ในเรือพ่อแม่พี่น้องสอดเข้าไปเหมือนกัน
เห็ดทั้งนั้นเลยนะบอกไว้ก่อนนะเนี่ยเห็ดทั้งนั้นเลยนะคะ พี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งพี่น่ะเอาให้เบิ่งชัดๆเลยมันย้อนแสงจักหน่อยนี่เด้อ
เมื่อกี้ ขี้ฝุ่นก็ตา
มืองามคักเนาะ
ฝุ่นก็ตาได้น้องเว้ย
เออ
เห็นมันสูงจักหน่อยก็สิยืดถึงอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องมันบ่ถึง นั่น
นั่น
นี่ไงก่อนจ้ะ ต้องสิหน่อยโพดเนาะ
โอเค พอแล้วบ่ เอ้า อัน
เบิ่งนี่
สูงๆ มันพันอันนี้ไหม มันพันมืดว่าฮะ ลงมาสิแจ้งจ้างป่างเนาะ
คัก
มันย้อนแสง
มันย้อนแสง
ว้าย
มีแต่เว้นเนี่ยก็ย้อนแสง จะแม่น
แม่ โอ้ย นี่เบิ่งเด้อพี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ
เป็นสวย
พุ้นอีก งามขนาดเลยเนาะ
เบิ่งแน่
อุ้ย พุ้นน่ะ หวาย งามขนาดเลย หวาย
สุดยอดอีหลี
สุดยอด สุดยอด ไปโซ่เห็ดในกะต่าเฮาดู เห็ดเฮางามปานใด
เลือด เลือด ซีเมนต์แสงค่ะ
เลิศเนาะ
อุ้ย
หวาย
ฟินคักหลาย เบิ่งแน่ เบิ่งแน่
หวาย พุ้นน่ะ หวาย สุดยอดเนาะ
เลิศอีหลี เบิ่งแน่ดอก
เลิศ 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 พุ้นน่ะ ลาวเหี่ยว ลาวบ่ได้เฒ่า ลาวขาดน้ำซื่อๆ
ขาดน้ำ ฝนบ่ตกใส่เพิ่น พ่อแม่
เจอความเย็นซื่อๆ มื้อวานก็ตกอยู่เด้
ตอไม้มันสุดูด
ตอไม้มันดูดเบิด แม่น
ตกมื้อเดียวมันบ่ทันนั่นตอไม้
แม่น เอา
ยังเล็มอยู่เด้
เอาเล็มก็เล็ม เอาเล็มมาให้
โอ้ สุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
อุ้ย ปากสุดยอดเนาะ
สวยปากงาม สะออนเลิศซะแม่นแตนพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ดีแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เห็ดที่ต่อยลงมาได้ เดี๋ยวตอนตอนี่นั่นเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวสิพาต่อยต่อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
เอายกขึ้นอีกดูเห็ดนะ เออ
เดี๋ยวสิพาต่อยต่อ เอาปากแอะคักๆ นี่เด้อ
เอา น้องเด้อ เอาคัก จัด
ให้มันได้ปากแอะเนี่ย
จัดให้เต็มๆ เลยเนี่ย
อื้อ สุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องจ้า คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาต่อยเห็ดต่อ
มันซ่อนเห็ดเนาะ
อื้อ พุ้นน่ะ เดี๋ยวข้อยสิแกงสู่กิน แกงแล้วพวกเจ้าก็จกออกมาจากในจอนั่นล่ะ แม่น จกมาเอาพ่อแม่พี่น้อง
กินผ่านจอเคยได้ยินบ่
น้ำลายเหี่ยผ่านจอพ่อแม่พี่น้องจ้า กินยามใดพวกเจ้าก็น้ำลายเหี่ยน้ำหย่อนว่าเห็ดมันอ่อนมันสวยมันงาม พ่อแม่พี่น้องจ้า คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้าพ่อแม่พี่น้อง กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม ที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark และก็มาดามเห็ดมัสลูมเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สองพี่น้องว่างก็จั่งได้มาพ้อกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ้านข้อยก็รถคันเดียว บ้านข้อยน่ะจนหลาย บ้านมาดามแล้วรถหลายคัน <laughs> ผัวก็แย่งใส่นำเมีย โอ้ย เอาล่ะพ่อแม่พี่น้อง ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองเด้อจ้าเด้อ ไปละจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> สุดยอด